รอบรู้เรื่องฟันกับคุณหมอออย
สวัสดีค่ะ หมอออยนะคะ ทันตแพทย์หญิงปุณดรีสมจิต Dental Director ของคลินิกทันตกรรม AB Dental Studio ค่ะ วีเนียร์คือวัสดุที่ใช้แปะผิวหน้าของฟันนะคะ โดยตัววัสดุเนี่ยอาจจะผลิตมาจากเซรามิกหรือคอมโพสิตก็ได้ เพื่อทำให้รอยยิ้มดูสวยงามขึ้น โดยตัววีเนียร์เองสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทั้งขนาดสีฟัน รูปร่าง แล้วก็ความยาวของฟันค่ะ ตัววีเนียร์เองเนี่ยจะสามารถแก้ไขความผิดปกติของฟันไม่ว่าจะเป็นฟันห่าง ซ้อนเก แตกหักบิ่น สีฟันไม่สวยได้ในครั้งเดียวค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัววีเนียร์เนี่ยจะมีความสวยงามเป็นธรรมชาติทำให้คนไข้มีความมั่นใจในรอยยิ้มมากขึ้น ในส่วนของตัวเซรามิกวีเนียร์จะมีความทนทาน แข็งแรง แล้วก็ไม่ติดสีจากอาหารและเครื่องดื่ม ตัววีเนียร์เองเนี่ยก็จะคงสภาพสีเดิมไปตลอดอายุการใช้งาน และวีเนียร์ทำความสะอาดง่ายดูแลรักษาง่ายนะคะ เราสามารถทำความสะอาดได้เหมือนดูแลฟันธรรมชาติเลยค่ะ วีเนียร์จะเหมาะสมกับผู้ที่ต้องการเสริมความมั่นใจในรอยยิ้มนะคะ ให้สวยเป๊ะปังได้ในคราวเดียว ฟันไม่สวยฟันไม่ขาวเราแก้ได้ด้วยวีเนียร์ค่ะ หากสนใจนะคะ สามารถนัดปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านวีเนียร์ของ AB Dental Studio ได้ที่ช่องทาง Facebook Page หรือ Line Official เพื่อรับการออกแบบรอยยิ้มได้เลยค่ะ